ร้านมารุช็อปบรยการรับเติมโลวัคระบบ ID p ดีและบริการกดเกมพาร์ตแมปต่างๆเมื่อจะเป็นแมป Anime Fighter, Simulator แมป All Star แมป Box o o o t และแมป King Legacy ลิงอยู่ใต้คลิปเลยครับสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่กับ Pro Box Map Anime a v e n g e r นะครับตอนนี้เราอยู่กับอัปเดต10.7.5กันนะครับอขอบแม่งไม่ใช่เ0็อนะครับหรือว่าเป็นแพทที่11แต่เป็นแพทที่10.7.5นะครับเออ ก็งง,งนะสำหรับแผทนี้นะครับแต่ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแผทนี้ก่อนละกันนะครับขอพูดถึงตัวที่ถูกบัฟกันขึ้นมาก่อนละกันนะครับอันดับแรกเลยก็จะเป็นในด้านของโบรี่นะครับโบรี่ตอนนี้ได้บัฟมาแล้วนะครับดะเมจดเพิ่มขึ้น1น0รอ็นนะครับก็น่าจะเพิ่มแค่ร่างธรรมดาหรือเปล่าครับไอ้ร่างที่อยู่แล้วไม่ใช่ร่างธรรมดาเนาะขอไปด้วยนะพูดผิด ก็เพิ่มทางล่างที่ยังไม่อีโวแล้วก็เพิ่มทางล่างที่อีโวแล้วนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นการบัฟตัวละครน,นะครับจะมีการบัฟหลักๆอยู่ประมาณ5ตัวน่าจะ5ตัวนะต่อมาก็เป็นของในด้านของอาริมะนะครับบัฟมาทั้งหมด40%นั่นเองนะครับอาริมะเนาะก็อาริวานะครับน่าจะชื่ออาริวาหรือเปล่านี่บัฟมาแล้วนะครับบัฟมา4% 0นะครับตั้งแต่ตัวที่ยังไม่ยูโวแล้วก็ตัวที่อีโวแล้วเลยนะครับ เอาง่ายๆคือที่มันบัฟมาเนี่ยก็คือตัวที่ยังไม่อีโวแล้วก็ตัวที่อีววแล้วบัฟมาสองอย่างเนาะอ่แต่ก็ดาเมจอาจจะไม่เท่ากันในบางตัวนะครับต่อมาก็จะเป็นด้านของเรนโกคุนะครับเรนโกคุตัวนี้ก็ได้บัฟมาเหมือนกันแล้วก็เหมือนไม่บัฟเลยนะครับก็ในร่างธรรมดาเนี่ยบอกดาเมจมาอีกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนในร่าง่ร่างที่อีโวแล้วพี่จะเรียกเป็นร่างไชนี่เฉยเลยขอยนะครับบอกดาเมจมาแค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับเนาะ เดียวประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นนารูโตะนะครับนารูโตะในร่างของนี่นะครับร่างนี้นะครับนารูโตะเดบอนคล็อกหรือว่าร่างสัตว์หางตอนนี้ได้ทำการบัฟามีกแล้วนะครับบัฟมา100เซเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเก่งไหมนะครับแล้วก็อะคุอะคุคุไม่แน่ใจว่าคือตัวไหนนะครับน่าจะอาคาสะหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจจริงๆขอไปนะครับ ในร่างที่ยังไม่อีโวนะบวกดัมเบลมา50%เนาะส่วนในร่างที่อีโวแล้วบวกดัมเบล100%นี่เองนะครับอ่นะก็เดี๋ยวถ้ายัางไงพี่จะมหาหารีวิวให้แล้วกันเนาะส่วนโบลี่นะครับบอกก่อนว่าไม่รู้ว่าจะเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะเพราะบวกดัมเบล100%นะครับจากที่ไปเล่นมาแล่าสุดรู้สึกดัมเบลมันจะแค่หมื่นสามเองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเออความ่รู้จะเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วก็มันตีแอร์ได้แล้วนะครับมันตีแอร์ได้อยู่แล้วเนาะในขั้นกระโดดนะ โอ้สรุปอัปเดทเลยมั้งเดี๋ยวพี่มาสรุปอัปเดตแผ่นนี้ให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับอ่าบอกก่อนเลยว่าสรุปอัปเดตของพี่เนี่ยไม่ได้ละเอียดขนาดแบบละเอียดจัดๆเลยนะครับไม่ได้ถึงขนาดนนเนาะก็เป็นคร่าวๆกับข้อมูลบางส่วนที่พวกเราอาจจะยังไม่รู้นะครับคือเนาะนี่เลยอ่าอย่างแรกนะครับจะเป็นระบบเลดเข้ามาใหม่นะครับเป็น t ต r m high out นะครับหรือว่าเลทของอ่าต้องเรียกว่าเป็น เหมือนสปินออฟของนารูโตะเลยนะฮะสำหรับเลดนี้เนาะเป็นภาคของอุจิตระกูลอุจิฮะนะครับมีตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับมีทั้งหมด2ตัวในแบนเนอร์นะครับแล้วก็มี1ตัวในเลดเนาะเดี๋ยวพาไปดูทีหลังนะครับแล้วก็ข้อต่อมาก็จะเป็นเลด t ซิสเต็มแฮ r บี a m p ว d นะครับเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องเลดให้ฟังเนาะ,ะนี่นะครับแล้วก็จะมีนิวยูนิตแอ r e ล i c ิกนะครับก็เป็นตัวใหม่กับลีดิกใหม่เนาะ อ่ะนี่เลยนะครับอ่ะแล้วก็เป็น new limited time un unit นะครับก็เป็นตัวที่ Limited ไม่แน่ใจว่าอันนี้อ่าหายจากไหนนะครับน่าจะเป็นเลดที่ Limited หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ชัวนะครับอ่ะนี่เลยแล้วก็สามารถซื้อนะครับอ่ะชูอินเพิ่มแล้วก็สกิน i n v e n t o r y space form go shop นะครับอ่ะก็ส p e a k bartender ก็คือ,อยูน t อย้ายมาตรงนี้นะฮะ,ะนี่นะครับี่ก็จะมีให้ซื้ออันนี้เป็นโกช็อปปกตินะแล้วก็ บายสโตรเลตตัวนี้นี่นครับก็จะมีให้เลือกนะครับระหว่างยูนิตสโตรเลตก็อ่ะเมื่อกี้ลืมดูว่าใช้ทองเท่าไหร่เข้าไปนะครับอ่ะนี่แสนหนึ่งเมื่อกี้ห้าหมื่นแล้วก็แสนหนึ่งนะครับอ่ะสามารถซื้อช่องได้เรื่อยๆ,ๆหรือเปล่าโอเคสามารถซื้อเพิ่มมาได้อีกหนึ่งร้อยช่องหรือเปล่าหรือร้อยห้าสิบช่องนะครับหนึ่งร้อยช่องเนาะอ่ะเพิ่มมาได้นะครับแล้วก็เป็นที่เก็บสกินเนาะปุ๊บห้าหมื่นนะครับสองครั้งเหมือนเดิมหรือเปล่าน่าจะสองครั้งเหมือนเดิมนะครับอ่ะก็ เพิ่มช่องนะครับในราคา1นึ0 0 0สนหาหมืครับอ่ะโหหายไป3 0 0 0 0นแล้วเนาะใช่ไหมนะครับ, 3, นะนะรบก็ประมาณนี้นะครับในหัวข้อนี้เนาะนะครับมันเป็นยูนิตแอนด์สกินอินเวนทอรี่เนาะอันนี้ขอพายจริงนะครับก็จะมีอ e ีโมดใหม่มีอ e ีเวนต์เควสมาใหม่เนาะแล้วก็เป็น UI UI Performance Improve นี่ไม่น่าจะว่าจะเกี่ยวกับอันไหนบ้างนะครับ UI ตรงไหนก็ไม่รู้นะแล้วก็ b a บาลานเชนส์สวบกบักฟิกอันนี้ไม่น่าจะว่าแก้บักอะไรนะครับไอไอมันจะมาอินคอมมิ่งก็คืออัปเดตหน้านนั่นเองเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับถ้าเสียงพี่มันดูงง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 งเงี้ยหน่อยก็คือเพิ่งตื่นนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นเคล็ใหม่เนาะเป็นอ่ารงชินิบุอนเซา์นะครับอ่ะก็แล้วก็ลิลิใหม่ไม่แน่ใจว่าทาอะไรได้นะครับแต่ว่าคุณพุดธพุทธุทมากนะครับุณเหมือนแบบอาจจะเพิ่มระยะสักสิบเก็ได้นะครับสำหรับอ่มไม่แน่ใจว่าดวงตาของอันเนี้ยเรียกว่าอะไรพี่จาไม่ได้แล้วนะครับน่าจะเป็นประจําตระกูลของ อุจจหาหริปป์ะนะครับอาจจะเป็นไอเทมยูนิคใหม่ก็ได้นะอ่ะสำหรับเซเชียลหรือว่าชิ้นส่วนนะครับในการค้าหลีกหาได้จากเลดช็อปอ่ะก็มาขอพูดถึงหัวข้อเลดที่รีเวมมื่อนก่อนละกันนะครับนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเลดที่รีแวรมอ่ะร้านค้าเลดที่รีแวมมะนะครับนี่เลยอ่ะแล้วก็ระบบเลดก็จะเปลี่ยนไปนะครับจากที่มา3ชั่วโมงทุกๆ3มชั่วโมงอ่ะแล้วก็หนึ่งรอหนึ่งวันนะครับอ่ะตอนนี้ก็ได้แก้แล้วนะครับให้เป็น ลงได้วันละครั้งน่าจะวันละครั้งนะครับแล้วก็มีอันนี้มาให้ลงอันนี้ไม่โชว์ว่าคือ,อยังไงเนาะอ่ะก็เขาไม่ได้มีบอกนะครับว่ามันมาแบบทั้งวันหรือเปล่าแต่ก็มีมีจำนวนจํากัดให้กันในการลงเนาะอ่ะเขาก็จะบอกนะครับว่ามันสุ่มตัวได้นะครับนี่เห็นไหมอ่ะอันนี้เหมือนเป็นเพย์หรือเปล่าอันนี้ไม่ชชว์นะไอตัวอะไรแปลกแล้วก็จะมีเป็นไอสตาร์ตรัวนี้ให้ด้วยน,นั่นเองไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างเนาะ อ่ะนี่อ๋อนี่ไงมีเวลาบอกนะครับใน1วันนะครับเราจะลงได้ทั้งหมด3ครั้งนั่นเองนี่หรือเปล่าวะหรือว่า,วาลงได้ครั้งเดียวนะครับพี่ไม่ชวนจริงนะครับอ๋ออันนี้ก็นี่เรดเอาเอาเลเวลเออใน1วันเราจะลงเรดได้ทั้งหมด3ครั้งแต่เราจะสามารถเลือกลงเรดอะไรก็ได้ในในนี้เท่านั้นนะครับเออเนาะแล้วก็ possible reward ก็คือของที่จะเป็นไปได้ในการดรอปที่จะให้เรานะครับอ่ะก็จะมีบอกอ่ะก็จะมีดรอปประมาณนี้นะครับเออนี่เลย ก็อย่างเขาก็บอกอยู่นะครับว่ายูนิตมันเลเวลร้อยที่แนะนำเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวไปโซโล่เลงกันด้วยนะครับแต่พี่เจ้ายูนิ้ไปเนาะอาจจะไม่ได้สอนเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะมาสอนแล้วกันนะครับเอนอนประมาณนี้อ่ะสำหรับล,ลงเลงนะครับการลงเลงพอเราไล่อของมาแล้วเนี่ยนี่เลยนะครับก็จะมีให้เราซื้อในนี้นะครับนี่สตอมสตอมสตอมไฮเอาท์เออที่เลยนะครับอ่ะเขาก็จะมีพวกนี้ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะอย่างแรกไอ้ตัวนี้นะครับเอาไว้เพื่อโต๊ะ ทุกเอ้อช่ไหมนะครับอย่าไปอ่านเลยโทโมเอะพี่อ่านพี่อ่านสูบใช่ไม่ได้โอเคแปลกๆนะครับอ่ะก็จะมีบอกนะครับว่าช่วยทำอะไรได้บ้างเนาะสำหรับวันนี้จะเป็นลีดิกนะครับลีดิกใหม่นะสามารถซื้อได้2อันเดี๋ยวอย่างละสามอันอ๋อสามอันสองอันอะไรพวกนี้นะครับนี่นี่เลยอ่ะสำหรับอันนี้ก็จะพ่วงเอ่อพ่วงเพิ่มดาเมจนะครับโอลินทอนหมดแล้วเพิ่มดาเมจทุกดาเมจนะครับนี่ออ l damage in storm high out l e a นี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็คืออันนี้ใส่ไม่แน่ใจว่าเป็นลิลิกหรือว่าจะเป็นเออเป็นเหมือนของสวมใส่อะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะเป็นลิลิกกันนะอันนี้เลยนะครับบวกดติมเห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตัวที่เราตัวละครที่เราใส่นะครับอ่าบวกทุกดาเมจเลยเนาะนี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็ด้วยนะครับอันนี้บอกร้อยเปอร์เซ็นตะ์เนาะส่วนสามอันที่เหลือจะเป็นของคราฟแล้วก็ยูว์ตัวตัวละครน,นั่นเองนะครับนี่เขาก็จะบอกอยู่เนาะว่าอ่า use to your e special unit นะครับก็เหมือนจะมี อ่ตัวตัวยูนิตที่เป็นอีเวนต์มาด้วยนะครับไม่รู้ว่าหายยังไงเนาะอ,อนี่นะครับไม่น่าจะวัดเด็ดได้ยากมากหรือเปล่านะยาตะมิลเลอร์เอ๊ะอ,อันนี้น่าจะเป็นของ ha. อุจิฮะอิซาจินะครับนี่เลยนะครับนี่ประมาณนี้เนาะไลนิ่งเบดนี่ของซาสิกะนะครับซาสิกะพี่เอามาแล้วเนาะส่งมาแล้วนั่นเองนะครับนี่ซาสิกะตัวนี้เป็นเวทเ,เวทสายฟ้านะครับตอนแรกพี่คิดว่าจะเป็นเวทไฟเนาะแล้วก็ต้องฆ่าด้วยนะครับต้องฆ่าด้วยนะ ของสำหรับของอีโวเผื่อใครอยากเห็นนะครับเดี๋ยวพาไปดูสักนิดหนึ่งก็จะเห,เหมือนของวันพ่อแม่เลยแค่เปลี่ยนของอีโวจะาหาในด่านนะครับเป็นหาในเหล็กแทนเนาะอาะจะเป็นดาบมิติที่ให้เราค้าเมื่อกี้นี้อันที่เราเห็นกันเลยเนาะอ่ะนี่นะครับนี่เลยโบนัสเสามสิแล้วก็เปลี่ยนการโจมตีเป็นคิลินนะครับนี่เลยอ่นะรนะรประมาณนี้นะครับโอเคเนาะ ก็สำหรับอัปเดต10.5ก็จะมีประมาณนี้ทุกอย่างยังอยู่นะครับพวก double contact แล้วก็ฟอเรสตเนาะตอนแรกพี่ก็กลัวมันหายเหมือนกันนะนะครับก็พอรู้ด้วยนะครับที่มันยังไม่หายเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็สตอรี่ไม่มีเข้ามาใหม่นะครับบอกเลยว่าฟองหลายๆอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ยังไม่หายเนาะสำหรับสำหรับตอนนี้นะดิจิเตตไม่ได้มีมาเพิ่มนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเรื่องเลนเนี่ยแต่พี่จะอาจจะไปลองโซโล่ดูว่ายากหรือง่ายนะครับถ้ายากมากก็เดี๋ยวจะอา,า,อาจจะมาสอนโซโลเนาะ,ะสำหรับนี้นะครับขอผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อคดีน,นะครับแล้วเจอกันใ่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ